สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวของที่มาใหม่จากร้าน Me Shop หน้าโรงเรียนที่ดานุเคราะห์หาดใหญ่นะคะ ก็มีสองชิ้นนะคะ เริ่มจากจะเป็นชิ้นนี้ก่อนเป็นป๊อปคอร์นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวแกะดูก่อน ที่แกะอยู่ตรง นี้แกะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นของ ของอะไรอะ ไม่รู้สิ ถ้าใครรู้อย่าลืมบอกด้วยนะ อืมกลิ่นหอมนะนี่ สีชมพูสวยมาก มีรอยแตกๆไม่ไหม้เหมือนของจริงเลยเดี๋ยวดูให้ดู ด้านหลังก็จะเขียนว่า Do not eat ด้วยนะคะ แล้วก็มาเริ่มจากชิ้นต่อไปก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวจะให้ดู เป็นน้ำผึ้งของ อะไรอ่ะ ไม่รู้ใครรู้ก็คอมเมนต์แต่เป็นแบรนด์เดียวกับอันนี้นะคะ แกะมานิดนึง โอ้ อืมเป็นกลิ่นหวานๆนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีน้ำผึ้งหกออกมาด้วย กลิ่นหวานๆนะ ชอบมากเลยความสโลโก้ประมาณนี้นะคะ ขึ้นช้ามากเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ขึ้นช้านะเนี่ย อันนี้แค่เราไก่ กลิ่นก็จะเป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งครับ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของอะไรอ่ะ อันนี้คือชื่อแบรนด์ใช่ไหม นี่ด้านหลัง อันนี้ก็ จะเป็นแพ็กเกจด้านหน้าค่ะ แล้วก็นี้คือด้านหลัง มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ